สวัสดีครับ ผมวิทูลนะฮะบก.หนังสือพิมพ์เหยี่ยวข่าวและเหยี่ยวข่าว TTV นะครับ แต่ตอนนี้คนเรามันก็ <coughs> ติดเยอะมากครับ ติดโควิดกันเยอะมากนะฮะยอดพุ่งสูงขึ้นทุกวันมันก็ไม่ค่อยไหวนะฮะ ในการรักษานะฮะ <coughs> ก็ท่านนายกก็บอกแล้วว่าโรงพยาบาล ทุกโรงพยาบาล ไม่มี ใครติดแล้วรักษาไม่ได้รักษาได้ทุกคนไม่มีคำว่าขาด ไม่มีคำว่าเต็ม ก็ไม่รู้นะฮะ ก็ทุกคนเนี่ยเขาติดมาเขาก็ต้อง ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานอื่นๆนะเช่นหน่วยงานของรัฐ <coughs> ที่โรงพยาบาลก็บอกว่าเต็มนะฮะ แต่ท่านบอกไม่เต็มไม่รู้จะฟังใคร เอางี้นะฮะการช่วยเหลือมันไม่ทันท่วงทีฮะถ้าเป็นชนิดนี้นะแบบนี้นะฮะ การช่วยเหลือมันลำบาก นะฮะถ้างั้นน่ะ ประชาชนก็มีอย่างเดียวที่จะทำได้ ติดปุ๊บ ก็จะตรวจ ATK เนี่ย <coughs> มันก็รักษาระบบรอนานนะ ฝ่ายติดต่อนู่นติดต่อนี่ฝ่ายติดต่อ หน่วยงานที่รัฐให้ไว้อะไรไว้มันเป็นไปไม่ได้ฮะมันก็รอนานรออยู่นั่นรอจะไม่รู้วันไหนและคนมันติดกันเยอะก็ลำบากทีนี้ <coughs> รัฐก็บอกว่าก็เอกชนรักษาฟรี อย่าลืมนะครับวันหนึ่ง50 คน วันหนึ่งตรวจ RT-PCR 50 คน 50 คนนี่ ต้องไปตั้งแต่ตี 4 ตี 5นะฮะไปรอคิว แต่ไปหลังนั้นก็เต็มนะฮะไม่ได้ตรวจ นะฮะ แล้วทำยังไง และคนถ้าคนเดียวไม่ใช่ปัญหาก็ไปตรวจได้ แต่มีลูกมีเมียติดในครอบครัว เด็กเล็กเด็กอะไรแต่รอตรวจยังไงฮะไปต่อยังไงฮะแต่ไปตั้งแต่ตี 5 6 โมง เริ่มตรวจอย่างเงี้ยแล้ว50 คนมันก็ต้องเต็มดิครับคนมันติดกันเยอะนะฮะ ถ้าทางออกทางเดียวที่จะทำได้ยอมเสียเงิน <coughs> เข้าตรวจเลยครับ 3,000 2,500 ถึง 3,000 บาทนะฮะ เอกชนนะฮะหรือเป็นคลินิกก็ได้ search เลยครับว่าที่ไหนมีที่ตรวจ โควิดเกี่ยวกับ RT-PCR นะต้องไหนมีตรวจไปตรวจ แล้วก็แน่นอนร้านแบบเดียวเขาส่งไปโรงพยาบาลทันทีไม่เกิน2 วัน ถึงวันนี้ตรวจพรุ่งนี้ก็ได้ไปแล้วโรงพยาบาล <coughs> เอกชน ฮะถ้าไม่มีโรงพยาบาลเต็มก็ไปนอน เขามีโรงแรมอะไรอะไรให้เรียบร้อยไปนอนนะในเครือของเอกชนเขา นะฮะ เนี่ย ก็ต้องทำอย่างนี้จึงจะได้รักษาเลย ไม่งั้นถ้ารอรัฐบาลรอหน่วยงานนู้นเนี่ยมันรักษาไม่ได้คนมันก็เป็นโควิดกันทุกวันทุกวันมันก็ลงปอดอีกครับ มันลงปอดนะครับอันตรายฝ่ายได้รับยาต้องรอหน่วยงานนู้นงานนี้ติดต่อไม่ได้มั่งอะไรมั่งมันยุ่งนะครับ นะฮะ คุณต้องเข้าใจนะฮะ <coughs> อย่าเอาประชาชน เป็น พูดง่ายๆว่าแหมแต่พูดอะไรมันก็ลำบาก เหมือนกับเอาเป็นเหยื่อเงี้ยไม่ได้นะ คุณต้องดูแลประชาชนให้ดี นะเพราะประชาชนผู้เสียภาษีให้กับรัฐ นะฮะ ไม่ใช่ว่า <coughs> มีหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้ขี่เบอร์ติดต่อได้ไหมไม่ติดต่อติดเรียบร้อยแล้วทำยังไงรู้ไหมฮะฝ่ายติดต่อได้ก็ปวดหัวอยู่แล้วติดต่อติดทำไงลงทะเบียนไว้ก่อนน่ะลงไว้ก่อน ลงมาแล้วรอวันไหนกันรอติดต่อมา ติดต่อตอนไหนรอไปเถอะนอนรอไป นะพวกมึงตายก็ไม่ใช่ว่ากูตายด้วยมันคิดอย่างนี้กันนี่ไงที่มันปล่อยให้ประชาชนเขาอยู่กันอย่างเงี้ยนะ ประชาชนที่มีตังค์เขาก็ยอมไปเสียตังค์ไปตรวจ RT-PCR ได้เขาก็ยอมเสียตังค์ก็รักษาเลย ไอ้นี่ไม่มีเขาไม่มีตังค์อ่ะทำไงคนยากจนเอาตังค์ไหนไป 2,500 3,000 เนี่ยนะค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวอยู่ได้เป็นเดือนนะครับ <coughs> นะคุณต้องเข้าใจตรงนี้นะฮะถ้าต่างจังหวัดไม่ว่าต่างจังหวัดนี่มันติดกันน้อยมันติดน้อยเนี่ย ตรวจเจอปุ๊บก็เข้าศูนย์ได้เลยไม่ใช่ปัญหานะ อันนั้นก็โอเค อันนั้นไม่ว่ากันอย่างว่าที่ติดเยอะๆเนี่ยมันก็เต็มอ่ะมันก็ทำไม่ได้ นะไม่รู้นะ มีคนก็ถามเขาคุยผมว่าเอ๊ะ ไม่ได้กล่าวหานะ เขาคุยกันมานะว่าสมมุติว่าแบบว่าสมมุติว่าเอ๊ะสงสัยสมมุติว่าน่าสงสัยน่าจะสงสัยได้ว่า เอ๊ะกระทรวงสาธารณสุขรู้กับโรงพยาบาลเอกชนหรือเปล่าไม่เขาพูดอย่างนี้ผมเอ้ยคงไม่หรอกมั้งแต่เขาบอกว่ามันน่าสงสัย ไม่ได้กล่าวหานะน่าสงสัยก็พูดอย่างนี้ ให้ทำยังไงให้เสียตังค์กัน คนก็จนนะฮะ เอาละฮะลองไปดูให้แก้ไขให้ดีให้มันมีไม่มีก็ ทำศูนย์เพิ่มไปสิฮะ <coughs> ให้มันรักษาได้ทันท่วงทีหน่อย นะอันนี้มาเรื่องน้ำมัน <coughs> ลดน้ำมันดีเซล2 บาท 2 บาทแล้วก็ตก 27.99 นะประมาณนั้นนะมันก็ ยังหนักอยู่หน่อยนะครับ แต่หนักฝ่านั้นก็คือเบนซิน <coughs> รู้ไหมว่าเบนซินเนี่ยชาวไร่ชาวนาเนี่ยเขาก็ใช้เบนซินเนี่ย ปั๊มน้ำมารดผัก ทำสวนทำเกษตร เมื่อน้ำมันแพงเขาก็ใช้ไม่ได้ใช้น้ำมันไม่ได้แพง ก็ต้องทำไม่ได้เกษตรก็ต้องจะงักไป หน้าการเกษตรที่เขาต้องใช้น้ำมันเบนซิน คุณคิดว่าคุณรถดีเซลเนี่ยคุณอย่าลืมรถดีเซลเนี่ยรถรุ่นใหม่ๆมาเนี่ย ดีเซลทั้งหมดแล้วแต่เป็นเบนซ์บีเอ็มอะไรต่างๆนะโวโว มันเป็นดีเซลหมดแล้ว นั้นผลกระทบจริงๆอ่ะคือเบนซินกับชาวบ้านเนี่ย ใช้รถทุกวันรถเก๋ง นะฮะผลกระทบจริงคือเบนซิน แล้วก็ชาวไร่การเกษตรขนาดเล็กนะเขาก็ใช้เครื่องเบนซิน ปั๊มน้ำเข้ามารดผักนะทำเกษตรพูดง่ายนะแต่คุณอย่าลืม เขาไม่มีหรอกครับจะเอาไอ้เครื่องดีเซลคูโบต้าอะไรมาสูบน้ำแพงมันเครื่องหลายหมื่นเขาก็ไม่ซื้อหรอกเบนซินถูกกว่าของจีนก็มีนะนั้นคนต้องดูน้ำมันเบนซินเขาหน่อยว่าลดหน่อยอะไรที่มันช่วยเหลือได้ก็ลดไป อย่าปล่อยให้มันประชาชนเขาว่าได้ว่าแพงทั้งแผ่นดินนี่มันก็แย่ไม่แพงไงผักก็แพง <coughs> อะไรก็แพงแพงทุกอย่างครับตอนนี้แพงทุกอย่าง เขาบอกว่า แก้ปัญหาช่วยเหลือประชาชน ผมว่านี่มันซ้ำเติมประชาชนนะฮะเพราะว่ามันแพงทุกอย่างนะ แก้ให้คุมราคากลับเพิ่มขึ้นมันก็ไม่ใช่นะ ท่านรัฐมนตรีกระทรวง ก็เป็นมันดำเนินการด้วยนะเกี่ยวข้องนะอย่างเช่น กระทรวงอะไรกระทรวงยังรับผิดชอบอยู่นะนี่กระทรวงพาณิชย์ก็คุมราคาต่างๆก็รับผิดชอบหน่อยนะไปดูหน่อย ประชาชนเขาเดือดร้อน พอเดือดร้อนปุ๊บเนี่ย มันก็พัวพันไปหมดแล้วครับ นะ พัวพันไปหมดแล้วครับ ก็อยู่กันลำบากนะฮะเอาฝากด้วยครับขอบคุณมากครับแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับผม